สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ วันนี้อยู่กับดิฉัน อาจารย์วลัยพรสุทธาสำหรับตำรับที่จะสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือต้มข่าไก่นะคะ เรามาดูในส่วนผสมในวัตถุดิบนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือ ไก่นะคะ ไก่ที่จะใช้ก็จะเป็นหลายๆหลายๆส่วนได้อย่างเช่น เป็นอกไก่ สะโพกไก่ เป็นโคนปีก น่องน่องบนนะคะ โคนปีกไก่ หรือว่าจะเป็นส่วนของเนื้อส่วนไหนก็ได้ แล้วแต่ที่ท่านจะมีนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ที่ฉันใช้ในส่วนของสันในไก่นะคะ เพราะว่าจะได้เตรียม หั่นเนี่ยเนื้อจะสวยแล้วก็ดูน่ารับประทานนะคะ ใช้สันในไก่หนึ่งถ้วยนะคะ อันนี้นะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเวลาหั่นก็หั่นให้ชิ้นใหญ่นิดนึง เพราะว่าเวลาที่ต้มสุกแล้วเนี่ยเนื้อไก่จะหดตัวก็จะชิ้นขนาดเล็กลงนะคะ ก็หั่นให้ชิ้นใหญ่แล้วก็จะได้ดูน่ารับประทานนะคะ ส่วนผสมต่อมาก็จะเป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็จะทุบเบาๆนะคะ แล้วก็หั่นแฉลบให้ให้สวยนะคะ ไม่ให้เป็นแผ่นบางๆ ใช้หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ ข่าอ่อนนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยหั่นเป็นแผ่นบางๆ เช่นเดียวกันนะคะ ทุบเบาๆ แล้วก็หั่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะคะ ทีนี้ในส่วนของต้มข่าไก่นะคะ ส่วนผสมของน้ำเนี่ยก็จะใช้น้ำกะทินะคะ จะมีหัวกะทิหนึ่งถ้วย หางกะทิสองถ้วย แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวก็จะประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลาก็สามช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกขี้หนูทุบเบาๆนะคะ ตามตามที่เราชอบความเผ็ดหรือว่า รสชาติที่จะเข้มข้นนะคะ ก็จะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เม็ด แล้วก็จะมีผักชีสำหรับโรยหน้านะคะ ทีนี้ในในการเตรียมขั้นตอนแรกที่เราจะเริ่มเริ่มปรุงก็คือเราจะเอาหัวกะทินะะเราจะเอาหางกะทิขอโทษนะคะ เอาหางกะทิใส่ในหม้อนะคะ หางกะทิใช้สองถ้วยใส่ในหม้อแล้วก็ตั้งไฟให้เดือด นะคะ ทีนี้ในระหว่างที่เราต้มหางกะทินะคะ ส่วนผสมที่เราจะใส่ไปพร้อมกับหางกะทิก็คือจะมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้นี่จะเป็นตะไคร้ทุบนะคะ ตะไคร้ทุบเบาๆ แล้วก็หั่นแฉลบนะคะ บางๆ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ข่าอ่อนนะคะข่าอ่อนอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นส่วนที่จะช่วยเพิ่มกลิ่นนะคะให้กับต้มข่าของเรานะคะ ต้มข่าไก่จะเป็นอาหารไทยแบบโบราณนะคะที่จะใช้ส่วนผสมของกะทิน้ำกะทิเป็นหลักนะคะ ส่วนผสมที่ใส่ลงไปเนี่ยก็จะคล้ายๆกับต้มยำนะคะก็คือต้มยำเนี่ยจะใช้น้ำเปล่านะคะส่วนต้มข่าจะใช้น้ำกะทิส่วนผสมในการแต่งกลิ่นก็จะเหมือนกันก็คือมีข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะวันนี้เราทำต้มข่าไก่นะคะกะทิที่ใช้แนะนำว่าถ้าเป็นกะทิที่คั้นจากมะพร้าวนะคะ ถ้าใช้มะพร้าวขูดขาวเนี่ยเนื้อกะทิก็จะขาวแล้วก็น่ารับประทานนะคะแต่โดยโดยทั่วๆไปแล้วเราก็จะใช้กะทิที่ทำกับข้าวกะทิแกงธรรมดานะคะซึ่งก็ อาจจะต้องดูในเรื่องของกากที่มันอยู่ในในส่วนของน้ำกะทิก็คงต้องกรองด้วยผ้าขาวบางหลายๆชั้นน้ำกะทิก็จะ ขาวนะคะแล้วก็มีมีลักษณะของของเนื้อนะคะ ข้นเป็นครีมนะคะ อันนี้จะเป็นเป็นการเริ่มต้นในช่วงแรกก็คือ ต้มหางกะทินะคะกับตะไคร้แล้วก็ข่าทุบนะคะซึ่ง ต้มให้ให้เดือดซะก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ นะคะตามด้วย หัวกะทิแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะเดี๋ยวเราให้เดือดสักครู่หนึ่งนะคะระหว่างที่เราต้มก็ควรจะคนนะคะคนไม่เพื่อไม่ให้กะทิเนี่ยจับตัวเป็นก้อนหรือเป็นลูกนะคะเนื้อกะทิก็จะเนียนละเอียด อันนี้เป็นเป็นเทคนิคอันหนึ่งนะคะซึ่ง เวลาที่ท่านท่านทำเนี่ยก็ลองดูว่าถ้าเราคนกะทิตลอดเวลาเนี่ยกะทิก็จะ นวลแล้วก็ไม่ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราให้เดือดสักครู่นะคะ ทีนี้พอกะทิเริ่มเดือดเราก็จะใส่ไก่ที่เราเตรียมเอาไว้ไก่ที่ใช้วันนี้ใช้เป็นสันในไก่นะคะสันในไก่หั่นให้เป็นชิ้นใหญ่พอสมควรนะคะ สันในไก่หนึ่งเส้นเนี่ยเราจะหั่นเป็นประมาณสัก สามถึงสี่ ชิ้นนะคะหรือ สามถึงสี่ ท่อนเพื่อให้ ชิ้นใหญ่หน่อยนึงนะคะ เราใส่ไก่ลงไประหว่างที่เราเราต้มเนี่ยไก่ก็จะค่อยๆสุกนะคะ เราก็จะใส่หัวกะทิแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ นะคะ ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็จะคนนะคะ เดี๋ยวพอไก่สุกนะคะเราก็จะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดแล้วก็ปิดไฟ นะคะ เดี๋ยวนี้เราให้สุกแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เราเร่งไฟได้นะคะเพราะเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้ว ในส่วนของน้ำปลาเราจะใช้ ในในในขั้นต้นเนี่ยนะคะก็คือประมาณสักสามช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วพอส่วนผสมสุกดีแล้วเราก็จะปิดไฟแล้วก็เติมมะนาวแล้วชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื้อกะทิจะข้นแล้วก็ขาวเป็นครีมนะคะลักษณะที่ดีของต้มข่าไก่ก็คือกะทิต้องขาวข้นแล้วก็ไม่แตกมัน นะคะเนื้อไก่สุกนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมของตะไคร้นะคะข่าอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ สำหรับการการปรุงรสนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวในการปรุงนะคะ ไม่ไม่นิยมใช้มะขามเปียกนะคะเพราะถ้าใช้มะขามเปียกเนี่ยเนื้อของต้มข่าจะเป็นสีออกน้ำตาลจะจะดูสีไม่ไม่สวยนะคะแต่ถ้ากรณีที่น้ำมะนาวมีราคาแพงก็อาจจะ สามารถใช้มะขามเปียกแทนก็ได้เพียงแต่ว่าก็ต้องดูสัดส่วนของของมะขามแล้วก็อย่าให้ สีของของต้มข่าไก่เนี่ยเข้มมากนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะแล้วจะปิดไฟ กรณีของการใส่ ใบมะกรูดนะคะ เราจะไม่ใส่ลงไปใน น้ำกะทิตอนที่เราเราต้มพร้อมกับตะไคร้นะคะเพราะว่าใบมะกรูดเนี่ยเวลาที่ต้มนานๆมันจะมีสีเขียวของใบมะกรูดออกมานะคะให้เราฉีกโรยตอนหลังตอนก่อนที่จะยกลงนะคะสีของใบมะกรูดก็จะไม่ไม่ออกมาทำให้สีของต้มข่าไก่เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ พอเราใส่ลักษณะนี้เสร็จ ปิดไฟเลยนะคะตอนนี้ไก่สุกแล้วแล้วก็ส่วนผสมก็สุกได้ที่พอดีนะคะปิดไฟ เดี๋ยวเราจะปรุงด้วยมะนาวนะคะ น้ำมะนาวประมาณสามช้อนโต๊ะเท่ากับน้ำปลานะคะ สัดส่วนนี้จะเป็นเป็นสัดส่วนที่รสรสจะไม่ไม่เข้มข้นมากนะคะถ้าท่านต้องการรสเข้มข้นท่านก็คงต้องปรุงเองตามตามใจชอบนะคะเสร็จแล้วนะคะ ต้มข่าไก่จะเป็นเป็นอา อาหารประเภท น้ำนะคะเป็นประเภทแกงที่เราสามารถที่จะรับประทานเป็น เรียกน้ำย่อยก็ได้นะคะ เป็น อาหารรับประทานคู่กับข้าวก็ได้หรือว่ารับประทานเป็นน้ำซุปก็ได้ แล้วแต่วัตถุประสงค์ของของเราว่าเราจะทาน เป็นเรียกน้ำย่อยหรือเป็น กับข้าวนะคะ นี่เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็จะแต่งหน้านะคะ ใบมะกรูดที่เราใส่ไปไปช่วงช่วงท้ายของของการต้มเนี่ยสีก็ยังสวยอยู่นะคะจากนั้นก็จะใส่ โรยพริกขี้หนู นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะกับแต่งด้วยผักชีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับตำรับต้มข่าไก่นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะน่ารับประทานนะคะแล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะนำไปทำกันได้ไม่ยากนะคะสำหรับรายการตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ในวันนี้คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ